สำหรับวันนี้ เป็นวาระเจริญกรรมฐานวันแรกของเดือน พฤษภาคม เมื่อคืนนี้หลงวัน วันศุกร์คิดว่าวันเสาร์ แต่ก็เรื่องแปลกเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยสบายกำลังไออยู่ ถึงเวลาจะลงก็ลง พอจะลุกจากเตียง ได้ยินเสียงพระท่านบอกว่าคืนนี้พรหมวิหารสี่นะ ก็คิดว่าจะคงจะเป็นวันเสาร์ พอลงมาแล้วปรากฏที่ทำไมคนน้อยมีทางคนเข้าได้ พอนั่งปุ๊บมีคนถวายสังฆทานเอ๊ะแปลกนึกแปลกใจวันเสาร์ไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่หว่า <laughs> ไปโดนเสาตเสาเล็กเข้าเสาหม้อ วันนี้เสาใหญ่ ก็ขอพูดเรื่องพรหมวิหารสี่ก่อนเหมือนกัน เมื่อคืนนี้ไม่จบ แต่ว่าก่อนจะพูดเรื่องพรหมวิหารสี่การเจริญกรรมฐานบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน โปรดทราบอารมณ์ที่ต้องทำเหมือนกันทุกกองกรรมฐานจริงๆกองใหญ่มีสี่สิบกอง แต่ว่าการขึ้นต้นเหมือนกันหมด ขึ้นต้นที่แรกก็คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าตั้งใจรู้ลมหายใจออก ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลานั้นเราเรียกว่าสมาธิ เป็นสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน คำว่าสมาธิในบรรดาญาโยมพุทธบริษัทบางท่านหลายท่าน ที่ยังมีความเข้าใจผิด คิดว่าถ้าเป็นจิตเป็นสมาธิแล้วต้องไม่ได้ยินเสียงภายนอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างนี้ผิด คำว่าสมาธิแปลการตั้งใจเป็นการทรงตัวของสติสัมปชัญญะ ความระลึกนึกอยู่มีความพร้อมบริบูรณ์สัมปชัญญะรู้ตัวเร็ว แทนที่จะไม่รู้กับรู้ตัวเร็วอะไรสัมผัสเล็กน้อยรู้ตัวทันที แต่ว่าจิตไม่เคลื่อนจากอารมณ์ที่ตั้งไว้ อารมณ์ที่ตั้งไว้นั่นหมายความการตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าใจออกเราจะไม่ทิ้งอารมณ์นี้ เสียงจะมากระทบกระทั่งก็ดีที่อาการต่างๆวัตถุมากระทบกระทั่งก็ตาม จิตใจของเราไม่ยอมทิ้งลมหายใจเข้าออกอย่างนี้เชื่อเป็นสมาธิในอานาปานุสติ แล้วต่อไปก็เป็นคำภาวนา สำหรับคำภาวนานี่ในตอนต้นๆก็จะสอนคำภาวนากันอย่างเดียว บางท่านก็ใช้คำว่าพุทโธบ้างสัมมาอรหังบ้างอย่างนี้เป็นต้น บางสำนักก็ใช้ติสุขโต รวมความในตอนต้นจะใช้อะไรก็ได้ยังไม่หมายถึงกองโดยเฉพาะ ยังไม่เป็นกรรมฐานจำกัดกอง เป็นที่เพียงว่าหนึ่งรู้ลมหายใจเข้าออกสองรู้ รู้คำภาวนา ถ้าใช้คำภาวนาว่าพุทโธเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธอย่างนี้ใช้ได้ นี่เรื่องระยะต้นเหมือนกันหมด แต่ว่าวิธีปฏิบัติจริงๆในสำนักเก่าๆสำหรับที่ท่านปฏิบัติกันมา ก่อนที่บรรดาทุกคนจะภาวนา อันดับแรกให้รู้ลมหายใจเข้าออกก่อน เมื่อรู้ลมหายใจเข้ารู้จะลมหายใจออกตามสบายพอจิตเป็นสุข ก็ให้ใคร่ครวญถึงวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณอันดับแรกที่จะสอนแบบง่ายๆคือใช้ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุก็ตาม ทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยง ที่ว่าไม่เที่ยงเพราะมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุดเหมือนกันหมด ในเมื่อการไม่เที่ยงปรากฏขึ้นเราคิดว่าจะเที่ยงเราต้องการให้เที่ยงในเมื่อมันไม่เที่ยงตามใจชอบ อารมณ์ใจเราก็มีทุกข์ เราจะทุกข์ดึงไว้ขนาดไหนก็ตามมันก็ไม่ยอมส่งตามในที่สุดก็อนัตตาสลายตัว โดยมากท่านจะแนะนำสอนแบบนี้กันก่อน แล้วจึงให้ภาวนา เพราะว่าถ้าการเริ่มต้นวิปัสสนาญาณ เวลาจิตเป็นสมาธิก็เป็นสมาธิในวิปัสสนาญาณไปด้วยเสร็จ ถือว่าเป็นการทรงตัวด้วยตัดกิเลสด้วย แต่ว่าสำหรับวันนี้ จะขอนำเอาคุณธรรมที่มีความสำคัญยิ่งในพุทธศาสนา เคยเป็นพื้นฐานรองรับให้ทรงตัวธรรมศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดี ถ้ามีคุณธรรมสี่ประการนี้ประจำใจทุกอย่างมีครบจะได้ครบถ้วนหมด นั่นคือพรหมวิหารสี่ เป็นกรรมฐานกองหนึ่งในสี่สิบกอง พรหมวิหารสี่นี้ถ้าเราจิตเราทรงได้ศีลทุกสิกขาบทไม่ขาด และสมาธิจะทรงตัวดี ปัญญาพิจารณาวิปัสสนาญาณจะมีสภาพแจ่มใสมาก นี่ว่าดีทุกอย่าง นี่พรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครคนอื่นได้ดีพลอยยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย ทั้งสี่อย่างนี้ถ้ามีประจำใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ามีพรหมวิหารสี่อย่างอ่อน ก็สามารถจะทรงศีลได้บริสุทธิ์ ถ้ามีพรหมวิหารสี่อย่างกลางก็สามารถทรงฌานได้ทุกขั้น ถ้ามีพรหมวิหารสี่ขั้นสูงสุดสามารถทำลายกิเลสได้ทั้งหมด เป็นกำลังของวิปัสสนาญาณ นี่พรหมวิหารสี่ข้อต้นคือเมตตาความรัก ขอพูดสั้นๆเมื่อคืนนี้พูดยาวสองข้อยังไม่จบ เมตตาความรักถ้ามีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าเรามีความรู้สึกอย่างไง ในบุคคลอื่น นั่นก็หมายความเรามีความต้องการหนึ่งไม่ต้องการให้ใครเขามาทำร้ายร่างกายไม่ต้องการให้ใครเขามาฆ่า ประการที่สองทรัพย์สินเรามี ไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งทรัพย์สินของเรา ในการที่สามเรามีสามีภรรยาไม่ต้องการให้มาแย่งความรักของเรา ในการที่สี่วาจาทุกวาจาเราต้องการวาจาตามความเป็นจริงไม่ต้องการความโกหกโมเท็จ ในการที่ห้าเราต้องการเป็นคนปกติ หมายความว่าไม่เป็นโรคปวดประสาทไม่เป็นโรคประสาทไม่เป็นโรคบ้า กรวมความในเมื่อเรามีเมตตาความรักเราก็ไม่ก่อเหตุวุ่นวายแก่คนอื่น มีความรู้สึกว่าเราต้องการอย่างไหนเขาก็ต้องการอย่างนั้น ในเมื่อเราไม่ต้องการให้ใครทำร้ายร่างกายเราเราก็ไม่ทำร้ายร่างกายคนอื่นมีความรู้สึกว่าคนอื่นมีความต้องการเหมือนเรา ประการที่สองเมตตาความรักเธอมีอยู่ ก็ไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใคร เพราะเรารักเขาเราไม่สามารถทำร้ายทำลายเขาได้ ประการที่สามถ้าความรักมีอยู่ก็ไม่แย่งคนรักของคนอื่นได้ถ้าเรารักเขาเราก็ไม่กลั่นแกล้งเขา ประการที่สี่นั้นในเมื่อเรารักเขาเราก็ไม่โกหกมดเท็จเป็นต้น เอาแค่สี่ข้อ รวมความเมตตาความรักให้มีความรู้สึกว่าเรารักเราเรามีความรู้สึกต้องการอย่างไรเขาก็ต้องการอย่างนั้น เรามีความรักตัวรับรักสิ่งของเราขนาดไหนเขาก็รักขนาดนั้นเราจะไม่ฝืน นอกจากจะสร้างความเป็นมิตร อันนี้เวลาที่เจริญกรรมฐาน ท่านให้ใช้พรหมวิหารสี่เป็นเบื้องต้นนี่มีความสำคัญมาก อันดับแรกให้แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งหมด หมายความว่าโลกนี้ทั้งโลกจะมีใครอยู่ที่ไหนก็ตามคนก็ตามสัตว์ก็ตาม จะอยู่ที่ใดก็ตามเรามีความรู้สึกว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก เราจะไม่เป็นศัตรูกับใครนี่เป็นข้อแรก ข้อที่สองกรุณาความสงสาร เราจะมีความสงสารปรารถนาจะสงเคราะห์คนและสัตว์ทั้งโลกให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ แต่ถ้าบังเอิญทำไม่ได้จริงๆก็ใช้พรหมวิหารข้อสี่คืออุเบกขา โอกาสยังไม่มี เราสาโอกาสที่ช่วยมีแต่ทรัพย์สินไม่มีพอจะช่วยได้ก็วางเฉยไว้ก่อนไม่ซ้ำเติม นี่ข้อที่สามมุทิตามีจิตอ่อนโยน คือมีอารมณ์ไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย จิตก็เป็นสุข มาอุเบกขาวางเฉย อุเบกขาวางเฉยนี่หมายความถ้าเห็นบุคคลใดมีความทุกข์ ทุกทางกายก็ดีทุกทางวาจาทางใจก็ดีทุกในด้านทรัพย์สินก็ตาม ถ้าเราโอกาสที่เราจะพึงช่วยช่วยไม่ได้และอยากจะช่วยเมตตามีกรุณามี อยากจะช่วยเขามีความสุขให้พ้นทุกข์แต่โอกาสที่จะช่วยมันไม่มี แล้วก็วางเฉยไว้ไม่ซ้ำเติม กรวมความว่าก่อนที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน จะเจริญกรรมฐาน ให้ใช้อารมณ์ใจทรงพรหมวิหารสี่นี้ก่อน ทุกคนนะและก็ทุกครั้งที่เราทำ ตั้งความรู้สึกว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกว่าจะถึงนิพพาน เราจะไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งหมดจิตเราคิดตามนี้นะ เราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก เป็นการที่สองถ้าบุคคลใดมีความทุกข์คนก็ตามสัตว์ก็ตาม เราจะช่วยมีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ ถ้าบังเอิญเราทำไม่ได้ใช้อุเบกขาวางเฉยไว้ก่อนไม่ซ้ำเติม ในข้อต่อไปเหลือข้อที่สามข้อเดียวคือเบกเอ่อมุตุตา ถ้าใครได้ดีเราพอยินดีด้วยไม่อิจฉาริษยาเขา ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททรงอย่างนี้เฉพาะก่อนหน้าเวลาภาวนา จิตใจจะเป็นสุขอารมณ์จะเป็นสุขมาก เมื่อจิตใจเป็นสุขมีอารมณ์เยือกเย็นฌานก็เกิดง่าย อันนี้สำหรับพรหมวิหารสี่มีประโยชน์ยังไง เมื่อคืนนี้เล่าเรื่องเทวทัต วันนี้ถ้าขืนเล่าเรื่องเทวทัตอีกคนฟังเมื่อคืนจะร้องฮี่ไม่เป็นเรื่องใช่ไหม แต่ดีไม่ดีไปถามเขาเล่าไม่ได้ วันนี้ก็ขอนำเรื่องนางวิสาขามา นางวิสาขาที่ตอนกลางวันเล่าได้ครึ่งกัน พอนำเรื่องนางวิสาขาในสมัยที่นางวิสาขาแต่งงานแล้ว บังเอิญตระกูลของสามีของนางวิสาขาไม่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เขาเป็นพวกเดรัจฉีเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้าโดยตรง แต่ถ้าว่านางวิสาขาอาศัยที่สามี เคยเป็นคู่ครองกันมาในชาติก่อน เมื่อพราหมณ์แปดคนไปทาบทามนางวิสาขาก็ตกลงรับมั่นเรื่องตัวนี้ตอนต้นขอขอเอาไปก่อนเวลาไม่พอ เมื่อนางวิสาขาไปอยู่บ้านสามีแล้ว ปรากฏไม่เป็นที่ถูกใจของของพ่อผัวผู้ภาษาง่ายๆก็แล้วกัน ขัดคอกันอยู่เสมอนางวิสาขามีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาแต่เขาไม่เลื่อมใสเขาห้ามเด็ดขาด ห้ามนำพระสงฆ์เข้ามาในเขตบ้านของเขา แล้วก็ ต่อมาปรากฏว่าแพะออกลูกนางวิสาขาก็ไปช่วยแพะไปสงเคราะห์แพะ พ่อผัวก็จับผิด ก็รวมความว่าพ่อผัวก็ลูกสะใภ้ไม่ถูกกัน แต่อาศัยที่นางวิสาขาเป็นพระโสดาบัน ต่อมาพ่อผัวก็หาเรื่องก่อนที่หาเรื่องก็มีว่า วันหนึ่งตามปกติตอนเช้านางวิสาขาก็ปฏิบัติพ่อของสามีก็พ่อผัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากินอาหารจัดอาหารให้ควบคุมอาหารเสร็จจนกว่าพ่อผัวจะกินเสร็จจึงได้กินจึงได้กินต่อไป แต่ว่าพระท่านเมียมาบิณฑบาต ท่านมาทุกวันแต่วันนั้นไม่ไม่พงไม่งวมกันพอดี แต่เออเป็นวันนั้นพอดีกันนางวิสาขากำลังยืนปฏิบัติพ่อผัวอยู่พ่อผัวกำลังกินอาหาร พระก็มายืนเพื่อจะรับบาตรแต่ไม่มีใครก็ใส่บาตร นางวิสาขาก็ใส่ไม่ได้พ่อผัวก็ห้าม นางวิสาขาจึงบอกพระว่าพระคุณเจ้านิมนต์ไปบ้านอื่นเถอะเจ้าค่ะ บ้านนี้ไม่มีใครก็ใส่บาตรเพราะว่ากินของเก่า เห็นไหม คำว่ากินของเก่าบ้านนี้เป็นอนุเศรษฐี นั่นหมายถึงบุญเก่าเอาอานิสงส์ทานเก่าให้เป็นเป็นอนุเศรษฐี แต่พ่อผัวแกไม่คิดอย่างแกหาว่ากินขี้กินของเก่า ก็เลยเกิดเรื่องฟ้องร้องกันใหญ่โตในขอเล่ารัดๆนะ ต้องถึงกับเอาพราหมณ์แปดคนที่พ่อของนางวิสาขาตั้งไป ถ้ามีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นให้ให้ให้ร้องเรียนพราหมณ์แปดคนก่อนให้พราหมณ์แปดคนพิจารณา เป็นอันว่าข้อแม้ข้อกล่าวหาเขามีมากหาว่านางวิสาขาเป็นชู้กับแพะบัง นางวิสาขาจิปาถะทุกอย่างรวมความแล้วในในที่สุด ก็มาถึงเรื่องบอกให้พระไปที่อื่นเพราะเพราะว่าพอพ่อผัวกินของเก่าก็หากินขี้ นางวิสาขาก็บอกว่าไม่ใช่ คำว่ากินของเก่านั่นก็หมายความคนเราเกิดมาจะมีฐานะดีมั่นคงได้เพราะใช้ทานบารมี ผลของทานเป็นปัจจัยมีทรัพย์สินแต่นี่พ่อผัวเมื่อชาติก่อนให้ทานดีแล้ว มาชาตินี้ไม่ให้ทานก็หมายที่กินบุญเก่า ของเก่าคือบุญเก่า ถ้าไม่ขืนกินบุญเก่าประเภทนี้ต่อไปในชาติหน้าก็อดตายบุญเก่าหมด รวมความว่าในที่สุด พราหมณ์แปดคนก็ตัดสินให้นางวิสาขาชนะที่แรกพ่อผัวไล่พ้นจากพ้นจากบ้านนางวิสาขาไม่ยอมไป ถ้าบอกว่าคดีนี้ถ้าไม่ชนะเพียงใดฉันไม่กลับบ้าน เมื่อพอชนะคดีแล้วนางวิสาขาก็สั่งคนใช้ทั้งหมดเตรียมของกลับบ้านเดิม พ่อผัวแพ้คดีเขาเลยก็ต้องอ้อนวอนเขา ในเมื่ออ้อนวอนเขาแล้วในที่สุดก็ต้องปฏิบัติตามใจเขาชอบนางวิสาก็บอกว่า ถ้าจะให้อยู่ต่อไปต้องตามใจฉันนะอีกคนนี้ได้ท่าในเมตตาบารมีเห็นไหม ตอนก่อนเขาโกรธแกไม่โกรธตอบ พระเมตตาบารมีเมตตากรุณาสองอย่าง ที่แรกรักพ่อผัวสงสารพ่อผัวเห็นว่ามีเป็นมิจฉาทิฏฐิ พ่อผัวก็ยอมรับนางวิสาขาก็บอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันต้องมีสิทธินิมนต์พระสมณะโคดม พร้อมทั้งสาวกมาฉันที่บ้านนี้ได้ตามชอบใจพ่อผัวก็ต้องยอมรับแพ้คดีเขาแล้วนี่นะเมื่อแพ้ก็ต้องยอมมาทุกอย่าง เมื่อพ่อผัวตกลงนางวิสาขาก็ไปจุดธูปที่นอกชานกลางแจ้ง พ่อผัวก็มองดูคิดว่าอีนี่มันบ้าไงวะ แกก็พูดดังๆขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนามพระสมณโคดม พร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งหมดห้าร้อยรูป ให้เสด็จมาโปรดที่เมืองที่บ้านนี้ อิตาพ่อผัวเกื้อนั่งนึกยิ้มยิ้มในใจอีนี่ชนะความกูแต่บ้าแล้ว ใช่ไหม พระสมณโคดมอยู่ไกลตั้งร้อยยี่สิบโยชน์ แล้วก็มันพูดคนเดียวกลางแจ้งหน้าบ้านทยดินแบบไหน แต่ก็เป็นอันว่าการนิมนต์เขานิมนต์วันพรุ่งนี้ เพราะวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยรูปเสด็จไปทางอากาศ ไม่ใช้เครื่องบินฉันต้องอาศัยเครื่องบินฉันไปทางอากาศได้เหมือนกันแต่เครื่องบินตกฉันตาย แต่เอิญมันไม่ตกนะ พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์เหาะมา แต่พราหมณ์ก็แปลกใจ ในที่สุดก็ต้องยอมให้เข้าบ้านนางวิสาขาจัดการเลี้ยงพระ ต่อมาก็มีคำสั่งให้คนใช้มาบอกให้พ่อผัวไปฟังเทศน์ เวลานั้นปรากฏพวกเดรัจฉีห้าร้อยเข้าไปเหมือนกัน ไปอยู่บ้านของพ่อผัวนางวิสาขาอยู่บ้านบ้านของตัว พวกเดรัจฉีบอกว่าท่านจงอย่าคบพระสมณะโคดมจงอย่าเห็นหน้าจงอย่าฟังเสียง ในที่สุดเมื่อนางวิสาขาสั่งคนใช้ไปบอกว่าให้ไปบอกพ่อผัวฉัน ให้มาฟังเทศน์ของพระเจ้า พ่อผัวก็บอกไปฟังไม่ได้เดรัจฉีห้ามนางวิสาขาบอกไม่ฟังไม่ได้แพ้คดีเขาเลยนี่ บอกแล้วต้องตามใจเขาในที่สุดเดรัจฉีก็บอกว่าถ้าจำเป็นต้องฟัง ให้นางวิสาขากั้นม่านเจ็ดชั้นกันเสียงพระพุทธเจ้าแม่ไม่น่าโง่แบบนั้นเลย นางวิสาขาก็ยอมกั้นม่านเจ็ดชั้นพ่อผัวก็ฟังเทศพระพุทธเจ้าทรงเทศเจาะเฉพาะพ่อผัว นั่นเจาะเจาะใจเลยเอาเฉพาะพ่อผัววันนั้นไม่เล่นใครเล่นพ่อผัวนางวิสาขาคนเดียว พอฟังพอเสียงพระเจ้าเดี๋ยวเราจะอยู่ไกลแสนไกลแต่ก็ตามถ้าว่าท่านต้องการได้ยินจะได้ยินชัดเจน มันแม่กั้นม่านเจ็ดชั้นได้ยินเสียงชัด แถมเมื่อเราจะหันซ้ายขวาหันหน้าหันหลังเห็นหน้าพระพุทธเจ้าซะด้วยแต่เห็นไม่ถนัดนักแต่เห็นรางๆ แกฟังเทศชอบใจแกเลิกมากมาทีละชั้นขยับไปทีละชั้นละชั้นละชั้น <laughs> พอที่สุดหมดเจ็ดชั้นโผล่หน้าจอไอ้จอที่ก็แปลว่าเยี่ยว <laughs> โผล่หน้าไปพอดี พอพระเจ้าเทศจบพ่อผัวเป็นพระโสดาบันอำนาจเมตตาบารมีใช่ไหม ต่อเป็นตอนนั้นไปก็เป็นกุลีเป็นลูกศิษย์นางวิสาขา เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วก็มีคติแปลกไปนิดหนึ่ง แต่ขอเล่าตามมาลีนะ พ่อผัวก็โดดเข้าไปกอดนางวิสาขาเปิดผ้าดูดถันดูดกินนม เรียกนางวิสาขาว่าแม่ ก็เรียกวิสาขาวิคารมาตา วิคาระเป็นชื่อของพ่อผัวมารดาเป็นมารดาของพ่อผัวยอมเป็นตัวทำตัวเป็นลูก กรวมความว่าที่นางวิสาขาชนะพ่อผัวได้ ก็เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่คือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สามมุตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาสยาเขาย้ำถือเดรัจฉีก็ช่างเขาไม่ว่าอะไร แต่การที่สี่ทำไม่ชอบใจก็วางเฉย ฉะนั้นอาศัยพรหมวิหารสี่ประการบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจงอย่าทิ้ง มีความสำคัญมากขอย้อนอีกครั้งหนึ่งว่าพรหมวิหารสี่มีสี่อย่างคือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใครให้ใครได้ดีพอยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉยเห็นเขามีทุกข์เราช่วยไม่ไหวเราไม่ซ้ำเติม กำลังใจพยายามทำไว้อย่างนี้เป็นปกติ ในการเมตตาความรักหมายความว่าเวลาก่อนหน้าเจริญกรรมฐาน ให้ระงับกำลังใจว่าคนใดบ้างที่เป็นศัตรู เวลานี้เว้นจากการเป็นศัตรูกันเฉพาะเวลาเพราะยังใหม่ๆนะ ไม่ใหม่ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ได้เฉพาะที่เราเจริญกรรมฐานเราพ้นเว้นจากการเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ขอแผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวง จะเป็นคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ทั้งหมดเราจะเป็นมิตรที่ดีของเขา เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะมีความสงสารปรารถนาให้ทุกคนมีความสุข ถ้าใครได้ดีเราไม่อิจฉาริษยาเขาพลอยยินดีด้วย ถ้าบุคคลใดเพลี่ยงพล้ำมีความทุกข์เราช่วยไม่ได้เราไม่ซ้ำเติม ตั้งใจอย่างนี้ให้จิตเป็นสุข แต่ยังไม่ภาวนาเลยก็ได้ถ้าจิตรู้ลมหายใจเขาออกก่อนนะ ขณะนั้นจิตรู้ลมหายใจเขาออกด้วย เพราะลมหายใจเขาออกทำให้จิตเป็นสมาธิง่ายมีการทรงตัวดีและใคร่ครวญในพรหมวิหารสี่ ถ้าบังเอิญยังใคร่ครวญจนกว่าจะหมดเวลานั่ง เวลาที่เราจะนั่งมันทรมานไม่ไหวเราจะเลิกก็ดี ถ้าถามว่าไม่ภาวนาเลยจะได้บุญไหม ก็ต้องตอบว่าการรู้ลมหายใจเขาออกได้บุญอยู่แล้ว การใช้พรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐานของใจเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสได้บุญใหญ่ เขาถือว่าเป็นฌานในพรหมวิหารสี่ จะไม่ภาวนาเลยก็ใช้ได้ ถ้าทุกคนทรงวิหารพรหมวิหารสี่อย่างนี้ต่างไปทรงกำลังใจวันเล็กละน้อยก็ตาม ให้อย่างนี้ต่อไปจิตจะเริ่มเป็นสุข อารมณ์ความโกรธจะเบาบางเพราะพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องทำลายความโกรธโดยตรง การที่จะตัดความโกรธได้ต้องมีพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน ในตอนแรกเราจะงับระงับได้ไม่นานนักไม่มากนัก ก็เป็นของธรรมดา ตั้งใจจะไม่โกรธแต่มีคนขัดใจไปเดี๋ยวก็โกรธอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ต่อไปถ้ากำลังใจสบายๆคิดว่าตอนนี้ไปเราจะไม่โกรธใคร ต่อมาไปกระทบกระทั่งเข้าก็โกรธใหม่เป็นถือเป็นเรื่องธรรมดา นานๆเข้าการการระงับใจจะมีการเคยชิน ต่อไปความโกรธจะเบาการกระทบกระทั่งความโกรธเคยโกรธรุนแรงกระทบแบบนี้เคยโกรธรุนแรงแต่เวลานี้เบาลงไปชื่อว่าเราเริ่มชนะ ต่อต่อไปก็จะเริ่มความโกรธจะทรงอยู่แต่หายเร็วขึ้นเนี่ยเริ่มชนะมากเข้ามา ในที่สุดก็ถึงว่าบางทีเขาว่ามาสองสามวันจึงรู้ว่าเขาว่าจึงเคยโกรธนี่เบามากไป ก็รวมความว่าอารมณ์ของความโกรธนี้ถ้าเราจะตัดได้จริงต้องเป็นพระอนาคามี อย่างพระโสดาบันกับสกิทาคามีได้ยังมีความโกรธแต่ไม่มีความพยาบาท อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทพูดไปพูดมาก็หมดเวลาอีกแล้ว ตอนนี้ไปก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะสมาทานเป็นกรรมฐาน ขอแนะนำไว้ก่อนว่าเวลาเจริญกรรมฐานอันดับแรกให้รู้ลมหายใจเข้าออกก่อน และหลังจากนั้น ตอนภาวนา ใช้พรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐานพรหมวิหารสี่ควรใช้ทุกวัน ตั้งใจใคร่ครวญว่าคนและสัตว์ทั้งโลกเราจะเป็นมิตรที่ดีของเขาทั้งหมด จะไม่เป็นศัตรูกับใคร ทางกำลังใจรู้สึกว่าการเป็นศัตรูกันมันมีแต่ความเร่าร้อนไม่มีความสุขเป็นมิตรกันดีกว่า แล้วเราจะมีความสงสารปรารถนาจะเกื้อกูลให้มีความสุข และถ้าใครได้ดีไม่อิจฉาริษยาเขาพอยินดีด้วยถ้าใครเพลี่ยงพล้ำไม่ซ้ำเติมวางเฉยอรบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ไปขอทุกคนตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน